ไปครับ อะไรนี้ ขอลุยเดี่ยวสักคนครับผม นี่มีโหมด มีโหมดพี่ มีอันนี้ เดลิเวอรี่ ไป เดลิเวอรี่ ดีกว่า จำนวนผู้เล่นหนึ่งคนพอ ขอลองเล่นก่อนนะครับ นี่ฮะ ชุด ชุดแอปเขียว แอปเขียว
Selamat datang ke night shift Anda. Kita mulai dengan membaca aturan.
รับออเดอร์ของคุณที่บูธ แล้วส่งให้กับลูกค้าทุกคน ลูกค้าที่ไม่ใช่จีนปีศาจที่คุณสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าที่ด้วยตาที่สาม ลูกค้าที่มีคุณยายจินอยู่บริเวณไหล่ หาอะไรวันนี้ ทดสอบอีกครั้งเพื่อดูว่ามีข้อผิดผิดปกติหรือไม่ก่อนส่งอาหาร ใช้ดวงตาที่สามของคุณกด Q เพื่อตรวจสอบความผิดปกติ อย่าใช้ดวงตาที่สามมากเกินไป หรืออะไรบางอย่างอาจจะเกินเกิดขึ้นกับคุณ อย่าใช้ดวงตาที่สามของคุณเมื่อคุณนั่งอยู่ สาม กลับและนั่งที่บูธเมื่อคุณได้รับแจ้งเตือนคำเตือน คุณเห็นมนุษย์อสูรกำลังเดินอยู่หรือได้ยืนยันว่าเป็นผู้ผิดปกติ คุณต้องการยกเลิกคำสั่งจัดส่งหรือไม่สนใจคำขอบางอย่าง
Tekan F,
งงแฮะ
tombol R satu, atau tombol sepeda motor di sebelah kanan untuk memunculkan sepeda motor. Tekan Shift kiri, tombol L satu, atau tombol rem tangan di sebelah kiri untuk menonaktifkan rem tangan. Itu saja, mari kita nunggu pelanggan.
ได้รับสั่งซื้อกด C ดูมือถือหรือเปล่า มี จี พี เอส เดี๋ยวดูก่อน
Ambil pesanan Anda di warung.
รับออเดอร์ของคุณครับผม แล้วไงวะ กด Q ก่อน เอ้ย กด กด ดวงตาที่สาม กด F มอไซค์ A ไปครับ เดี๋ยวกด จี พี เอส ก่อน โอ้ย เบรก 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 สวัสดีครับ โอ้ย ลูกค้าอยู่ไม่ไกลนี่เอง ไปเลยฮะ ไฟฉายไม่มี เอ้ย ไปนะ อุ๊ย ตรงตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่บอ จี พี เอส ดู ดูไงว่าส่งที่ไหนเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่งที่ไหนอะ แป๊บนึงนะ แล้วผมจะรู้ได้ไงส่งที่ไหนนี่ ไม่เห็นว่าอยู่ตรงไหน ก่อนนะ เรารับของมาอย่างวันเนี้ย เด็กแว้น เด็กแว้น เทโค้งครับ โค้งซ้าย โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับ รถไม่พังด้วยเป็นไง ข้ามบทแนะนำการเล่นเหรอ อ๋อ เรายังไม่ได้ เอานี่ใช่ไหม
Ambil pesanan Anda di warung.
รับออเดอร์ โอ้ย
Hantar pesanan kepada pelanggan.
โอเค แล้วก็ใจร้อน โอ้ แรงไปหน่อยขอโทษที เรามาดูกันว่าเราจะเจอลูกค้าแปลกๆรายแรกเลยไหม โอ้ ซ้าย ซ้าย โอ้โห สะบัดตูด เข้าขวา ขวาไหน ขวานี้ มอไซค์ไม่มีไฟหน้าไงวะเนี่ย ส่งเกิน สิบห้า นาทีผมส่งฟรีครับ ว้าว
Matur nuwun.
มาส่งครับ ออเดอร์ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปเอาครับผม
Ambil pesanan Anda di warung.
กินเมนูอื่นกันไม่เป็นหรือไงวะเนี่ย อ๋อ เส้นสีเขียวคือ เมื่อกี้เราไม่ได้ไปเอาของมา ลูกค้าทุกท่าน รอกับผมแป๊บ อยู่คันเดียวในหมู่บ้านเนี่ย ปึ๊บ ทำแบบสุภาพ
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ครับเรียบร้อย ครับผม ขอขี่ chopper ได้ไหมเนี่ย แป๊ด โอ้ ห้าเก้าเอง ได้ตังค์เยอะๆนี่เดี๋ยวไปทำลูกก่อน ไปทำลูกไปโมเครื่องก่อน ขี่ได้แค่นี้อยากขี่เลยน้อง ห้าเก้าเอง เลี้ยวซ้าย ปึ๊บ ตรงยาวครับ ตรงยาว มาดูลูกค้าคนนี้ว่าจะแปลกไหม จะแปลก หุ้ย แปลกไหมฮะ โอ้ ปกติ ไม่มีปัญหาอะไร น่าจะปกติ คนเลย เฮ้ย ตกใจหมด เออ คนที่สองโดนแล้วเหรอ
อาการเจ็บคอจากการอักเสบในลำคอละเลยเบตาดีน
คนที่สองโดนแล้วเหรอ เอาใหม่ เอา ใหม่ เอาใหม่
Ambil pesanan Anda di warung.
เมื่อกี้มันก็ไม่ ไม่ ไม่น่าแปลกนะ หรือยืน ยืนท่ากุม กุมมือ เอาใหม่ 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 ลอง ลองก่อน ลองก่อน อุ๊ย เล่นตอนคืนด้วย แล้วตอนกลางคืนด้วย ตกใจเป็นธรรมดา ว้าว ปึ๊บ
Hantar pesanan kepada pelanggan.
โอ้โฮ เปิดเพลง เปิดเพลงให้พ่อค้า พ่อค้าจะได้สุนทรีหน่อย อาหารให้อร่อยนะ อร่อยนะครับผม อาหารไม่อร่อยผีหลอกนะฮะ ปึ๊บ ไปกันต่อ จุดเดิมอีกแล้ว จุดเดิมแบบเมื่อกี้เลย จุดเดิม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไหน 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 ว้าว ไหนดวงตาที่สาม เราดู ดู ดูดิ เป็นไง โอเค ไม่ผิดแปลก ส่งได้
Masuk akal? Satu tambah, that simple.
Make sense และ simple
Satu tambah satu sama satu tambah satu sama dengan dua, sebelas kali sebelas, seratus dua puluh satu, dua belas kali dua belas, seratus empat puluh empat.
ผมเรียนหนังสือมานะฮะ
delapan kali delapan, enam kali empat. Yang waras ya, nggak boleh dipelintir, yang waras.
ไปดีกว่า ไปรับออเดอร์ดีกว่า ดึกๆดื่นๆนี่ก็ อื้อหือ หิวกันจังเลยลูกค้าแต่ละคน
Ambil pesanan Anda di warung.
ปี๊ด อื้อหือ เทโค้ง เทโค้ง พ่อค้าอารมณ์ดีไหมเนี่ย พ่อครัวอารมณ์ดีไหมเนี่ย เปิดเพลงให้ฟังนะเนี่ย
Kenapa tapi pas detak kita udah sing. Warna gue ikut ritme lo, kayak dua garis ketemu di titik.
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ถ้าจะไม่ชอบปิดดีกว่า คืนนี้เราจะส่งยันเช้าเลยฮะ ไม่ต้องกลัว อิ่มกันทั่วหน้า ป๊าบ เทโค้ง โอ้โห สะบัดไปหน่อย โอ้โห อุ๊ย อุ๊ย เลย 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 โอ้โห เพลินไปหน่อย เพลินไป เพลินไปหน่อย โอ้โฮ ใช่แน่นอน บอกเลยสภาพนี้ เอ๊ะ ไม่มีเหรอ ไม่ใช่เหรอ คืออะไร กลัวโดนขโมยเก้าอี้เหรอ กูว่าแล้ว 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 มันมองไม่เห็นนะ มองตาที่สาม ทำไมต้อง ต้องเห็นยังไง ว่าใครเป็นผี
Ambil pesanan Anda di warung.
ทางนี้ยังไม่หลอนเท่า ยังไม่ตกใจเท่า ไม่เป็นไร ให้อภัย พ่อค้าเร็วๆลูกลูกค้าหิว
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ถอย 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 เบรกมือ โอ๊ย รีบไปหน่อย เดี๋ยวอาหารมันเย็นไม่ใช่หรอก ไปจับ เทโค้ง ป๊าบ โอ้โฮ ขึ้นเลยครับ โอ้โฮ โดด โดด มอไซค์กึ่งออฟโรด ซ้ายแล้วก็ขวา ซ้ายปื๊บ ปั๊ม ขึ้นเนินหนึ่งเนิน ขวา ขึ้นเนินหนึ่งเนิน โอ้โฮ เกือบชนประตูครับ ประกันไม่จ่ายนะไอ้น้อง โอ้โฮ หลุมศพ ไหนดวงตาที่สามดิ โอ้โฮ ใช่ ใช่ ใช่แล้วไงวะ เนี่ย ใช่ เนี่ยดวงตา ดวงตาที่สาม โอ้โฮ กูโดนหลอกแน่นอนเลย ยังไงอะ ไม่ให้ได้ไหมอะ ไม่ให้ได้ไหมอะ ต้องร้อง <chuckles> อุ๊ย ใกล้ทะลุ ใกล้ทะลุ ทำไมอะ ไม่ให้ไม่ได้เหรอ อะไรวะ คือโดนหลอกฟรีตลอดเลยเหรอ นี่แหละเนาะ ชีวิตไรเดอร์ โดนหลอกตลอด
Ambil pesanan Anda di warung.
โอ้ โอ้ เลย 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 คืนนี้จะโดนหลอกกี่ตัวมาดูกัน ถ้าโดนแบบผีจังๆ สองตัวเอง อีกตัวเป็นผีเก้าอี้ เก้าอี้ร้าน ร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวคว่ำ
Hantar pesanan kepada pelanggan.
โอ้โฮ สะบัด สะบัด ถนนลื่น ถนนเงาเชียว ซ้าย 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 สะบัด ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โฮ ยกล้อครับ โอ้โฮ โอ้โฮ ข้าวก็ไม่ตก ขอดูก่อน ปกติ ปกติ
Matur nuwun.
โอเค
Warning, hantu sedang berkeliaran di jalan.
ผีกำลังชน ถนนอยู่
Segera duduk di warung.
กลับไปที่บูธและนั่งตอนนี้ ชนถนน ศัพท์อะไรวะเนี่ย ชนถนน ไปก่อน ไปก่อน เดี๋ยวเจอผี ไม่ได้ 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 อุ๊ย ผีกินหัว เร็ว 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 ปึ๊บ ปึ๊บ เร็ว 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 คือเราต้องไปนั่งที่ ร้านของเราเองใช่ไหม ไม่งั้นก็ นั่ง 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 มีไหม มีไหม เฮ้ย เสียง เฮ้ย เสียง พ่อค้าเห็นไหม อุ๊ย อุ๊ย อ้าว เอ๊ พ่อค้าด่วนเร็ว พ่อค้า
Ambil pesanan Anda di warung. Hantar pesanan kepada pelanggan.
ป๊าบ ป๊าบ โอ้โฮ แรงไปหน่อยน้อง ไปครับ ไปครับ ผีไปแล้ว ส่งอาหารต่อ เทโค้งครับ เข้าซ้ายสุดแล้วออกขวา โอ้โฮ นี่ยกล้อไปหนึ่งที รถมันแรง เตะโค้งซ้ายครับ โอ้โฮ สะบัดเลยฮะ สะบัด สะบัด โอ้ อ้าว ปึ๊บ เฮ้ย ดูทุกคน แป๊บนึงนะ อะไรอยู่ตรงหน้า หน้าลูกค้า อ๋อ สร้อยคอ โถ
Bakso Malang Anomalies. I have one Bakso noodle.
Yapping Yapping
Sure, that'll be twelve thousand rupees. So it looks like it's noodles. Ooh, okay.
ไป ได้แล้วครับ คืนนี้ ร้อย ออเดอร์ บอกเลย อุ๊ย เลย อุ๊ย
Ambil pesanan Anda di warung.
ไปครับ นี่ เบรกมือ ล้อล็อกเลย
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ขอกลับรถในร้านหน่อยนะครับ ตึม อุ๊ย มุมมองนี้เลยครับ เจอทางโค้ง ทางโค้ง ปั๊บ ปื๊ด ตึ้ม ซ้ายแล้วก็ขวาครับผม โค้งซ้าย ปื๊ด โอ้โฮ ขวา ปื๊ด เราเป็นไรเดอร์เราเริ่มชินทางแล้วครับ ว้าว โอ้โฮ หน้าหลุมศพอีกแล้ว ขอดูก่อนนะครับ โอ้ ไม่ใช่เหรอ เป็นไปได้ เอาไปเลยครับลูกค้า อาม่าตบฟันร่วงเลย
Iki dikasih tipsnya.
ลูกค้านี่คือเคล็ดลับ ลับอะไรเหรอ ปื๊ด โอ้โฮ เทโค้งสวยงาม โค้งต่อไป วืบ ร้านเรามันมี เมนูเดียวหรือไงเนี่ย
Ambil pesanan Anda di warung.
ต่อไป ต่อไป เบรกละเอียด โอ้ เป็นไง
Hantar pesanan kepada pelanggan.
ถอยชนหน่อยนะครับ ไม่ชนเลย ไปกันต่อ ป๊าบ ป๊าบ โอ้ย ยกล้อ ยกล้อครับ ล้อไม่หัก โอ้ย ชนร้านโชว์ด้วย ชนร้านโชว์ด้วย คนนี้ ใช่ พี่ว่า อุ๊ย ใช่เปล่าวะ แต่กำลังงงว่าถ้ามันใช่ ก็คือเราต้องให้เหรอ?
Siksa menanggung rindu.
เฮ้ย เฮ้ย
Matur nuwun.
Warning, hantu sedang berkeliaran di jalan.
ผีกำลังชนถนน กลับไปที่ บูธ
Segera duduk di warung.
ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ผีชนถนน อย่ากระนั้นเลย รีบกลับดีกว่า นั่งมุมนี้ดีกว่า จะได้มองเห็นผี มาเลยครับ มาเลยครับ ล้อม แล้วถ้าไม่นั่ง จะโดนผีแดกไหมเนี่ย มาดู มาดู อันนี้เป็นรอบที่สองแล้ว แต่เสียงนี้ยังไม่น่ากลัวนะ ยังไม่น่ากลัวนะ หรือใช่วะ อุ๊ย อุ๊ย ไอ้ตัวเมื่อกี้เปล่า ไอ้ตัวที่หลอกเรา เอ๊ย ไม่ใช่ มาแค่นี้แล้วก็ไปเหรอ? ผมว่ามันจะง่ายเกินไปแล้วไอ้น้อง เพลงไม่ เพลงไม่เพราะ เอาเพลงพี่ไปดีกว่า พี่บอกเลย
Ambil pesanan Anda di warung. Hantar pesanan kepada pelanggan.
เออ ไปอย่างต่อเนื่องครับ ยก เดี๋ยวยกล้อ ล้อลอย เดี๋ยวยกลอย เดี๋ยวไป เทโคครับ ป๊าบ ซ้ายขวา ซ้ายขวา นี่ไม่มีเบรกเลยนะ ดูนี่ ดูความเร็วไม่มีเบรกเลยนะ ปั๊บ ไม่มีเบรกครับ โอ้โฮ สะบัดเลยครับ อุ๊ย อุ๊ย ข้าวเกือบหก ไปต่อ ไปต่อครับ อุ๊ย หลุมศพอีกแล้วตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ส โอ้โฮ ผีข้าวต้มมัด แดกสักตัวเลย